ประเทศที่หลากหลายเชื้อชาติอย่างมาเลเซียช่างเร้าใจ เปี่ยมเสน่ห์ ทรงพลัง และสงบสุข ในฐานะสมาชิกผู้ก่อตั้งกลุ่มอาเซียน มาเลเซียมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความสงบสุขและความมั่นคงในภูมิภาค ไม่นานนี้เองที่มาเลเซียเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีแห่งการประกาศอิสรภาพ และนั่นคือความเชื่อมั่นในความก้าวหน้าและอนาคตของประเทศ ในทางภูมิศาสตร์ มาเลเซียครอบคลุมตั้งแต่คาบสมุทรมาเลเซียไปจนถึงสาราวักและซาบา มีประชากรประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคน ในทางเศรษฐศาสตร์ มาเลเซียมีอัตราการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง เมืองหลวงคือกัวลาลัมเปอร์ เป็นนครที่มีชีวิตชีวา และตึกระฟ้านั้นก็สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าของประเทศอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยความที่เป็นสังคมวัฒนธรรมผสม มาเลเซียคือการหลอมรวมวัฒนธรรมหลากสีสันของเอเชีย และมีสิ่งให้ผู้มาเยือนสัมผัสมากมาย ในด้านภูมิประเทศ กว่าครึ่งหนึ่งของผืนดินในมาเลเซีย ปกคลุมไปด้วยธรรมชาติเขียวขจี มาเลเซียรวมทั้งประเทศอาเซียนอื่นๆ มีความกระตือรือร้นในการอนุรักษ์ธรรมชาติท่ามกลางความท้าทายต่างๆนานา ความพยายามอย่างต่อเนื่อง เพื่อสงวนความงามตามธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นั้น จะเป็นหัวใจสำคัญของการนำเสนอประเทศมาเลเซียสารคดีสีสันอาเซียน ตอน มาเลเซีย ดินแดนแห่งความหลากหลาย ในภูมิภาคอาเซียน มาเลเซียและอินโดนีเซีย นับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายอย่างยิ่ง สิบสอง ประเทศในโลก ป่าเขตร้อน ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว่าร้อยละสิบสี่ของผืนโลกอุดมไปด้วยทรัพยากรทางชีววิทยา มีสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งโลกถึงครึ่งหนึ่งมีสายพันธุ์พืชทั้งโลกถึงร้อยละหกสิบ และอาจมีสายพันธุ์ที่พบได้ในป่าเขตร้อนทั้งโลกถึงร้อยละเก้าสิบเลยทีเดียว ความจริง ความหลากหลายอย่างยิ่งของสายพันธุ์ต่างๆ ถูกพบได้ในป่าเขตร้อนอยู่แล้ว ถึงแม้มันจะมีเนื้อที่เพียงร้อยละเจ็ดของผืนโลกก็ตาม สัตว์อาศัยที่อุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งแต่เปราะบางเหล่านี้มีมากกว่าร้อยละห้าสิบของสายพันธุ์ที่พบได้ในพื้นที่ทั่วโลก แม้แหล่งพันธุ์พืชและสัตว์ของที่นี่จะยิ่งใหญ่ แต่ก็มีอัตราการสูญเสียที่ต่อเนื่อง มีการประมาณว่าอัตราการสูญพันธุ์อยู่ที่ราว หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ต่อปี หรือเร็วกว่าอัตราการเกิดตามธรรมชาติของมนุษย์ประมาณ หนึ่งพัน และ หนึ่งหมื่น เท่า จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่พื้นที่กว่า สองจุดหนึ่งสอง ล้านเฮกเตอร์ของมาเลเซียจะเป็นอุทยานแห่งชาติ มีการประกาศให้เป็นอุทยานเพื่อการอนุรักษ์และเป็นที่พักพิงของสัตว์ป่าในบริเวณสงวนนั้น มาเลเซียมีอุทยานแห่งชาติหลายแห่งในคาบสมุทรมาเลเซีย รวมทั้งในซาบาและซาราวัก สัตว์ป่าที่อุดมสมบูรณ์ ชายหาดที่เงียบสงบ และทางเกวียนที่คดเคี้ยว ที่อุทยานแห่งชาติบาโกในซาราวัก นำเสนอการท่องเที่ยวธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมสู่เขตป่าฝน มีเพียงไม่กี่แห่งในโลกที่รวมความงามตามธรรมชาติมากมายเอาไว้ด้วยกัน ภายในพื้นที่จำกัดเช่นนี้ สิ่งดึงดูดใจทั้งหมดและกิจกรรมหลากหลายของที่นี่ทำให้บาโกเป็นหนึ่งในอุทยานที่ได้รับความนิยมที่สุดในสาราวัก มันเข้าถึงได้ง่ายเนื่องจากอยู่ห่างจากแหลมคุชชิงของรัฐสาราวักเพียง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร เนื่องจากถูกประกาศให้เป็นพื้นที่สงวนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย บาโกจึงเป็นอุทยานแห่งชาติที่เก่าแก่ที่สุดของสาราวัก โดยครอบคลุมพื้นที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เฮกตาร์ ที่ปลายสุดของคาบสมุทรมัวราชีบาส แม้จะเป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติที่เล็กที่สุดของสาราวัก แต่ก็มีความน่าสนใจที่สุด เพราะมีพฤกษชาติของแถบบอร์เนียวขึ้นอยู่เกือบครบทุกประเภท ซึ่งนับได้ถึง ยี่สิบห้า ประเภทต่างๆกัน จากระบบนิเวศที่สมบูรณ์แบบ เจ็ด ระบบ
อุทยานบาโกอาจจะเป็นที่ที่ดีที่สุด ในสารวักในการหาประสบการณ์ท่องเที่ยว อุทยานนี้เป็นเขตอนุรักษ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ดังนั้นสัตว์ต่างๆจึงไม่ค่อยระแวงมนุษย์ผู้มาเยือนที่นี่ โดยเฉพาะผู้ที่มาพักค้างแรมก็จะมีโอกาสนับไม่ถ้วนที่จะคอยสังเกตและถ่ายรูปสัตว์ป่านานาชาติ
อุทยานบาโกอาจเป็นที่ที่ดีที่สุดในสาราวักในการหาประสบการณ์ท่องป่า อุทยานนี้เป็นเขตอนุรักษ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ดังนั้นสัตว์ต่างๆจึงไม่ค่อยระแวงมนุษย์ผู้มาเยือน โดยเฉพาะผู้ที่พักค้างแรมจะมีโอกาสนับไม่ถ้วนที่จะสังเกตและถ่ายรูปสัตว์ป่านานาชนิด หมูป่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างพบได้ทั่วไปในเขตอุทยาน ซึ่งมักจะออกมาหาอาหารช่วงที่ดีที่สุดในการชมชีวิตสัตว์ป่าในบาโกคือตอนรุ่งเช้าและก่อนค่ำ ช่วงที่สัตว์จะมีความตื่นตัวกันมากที่สุด บาโกคือบ้านของลิงจมูกยาวที่หายากประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวที่พบได้ในมอเดียวเท่านั้น ลิงจมูกยาวได้ชื่อมาจากจมูกที่มีเนื้อก้อนใหญ่นั่นเอง ตัวผู้เป็นสัตว์แปลกๆที่มีจมูกเป็นตุ้มขนาดใหญ่และพุงกลมโตที่มีน้ำหนักกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม ทั้งตัวผู้และตัวเมียมีขนลำตัวสีน้ำตาลแดง แขนขาสีเทาและหางสีขาว ลิงจมูกยาวอาศัยอยู่ตามพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำ ตามปกติจะไม่เคลื่อนไหวไปไกลแม่น้ำหรือลำธารเกินกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ฟุต พวกมันนอนบนต้นไม้โดยโปรดปรานกิ่งไม้หนาทึบ ที่ทอดตัวอยู่เหนือน้ำเพื่อป้องกันตัวเองจากสัตว์นักล่า ลิงจมูกยาวเป็นนักว่ายน้ำที่ดีเยี่ยม แต่จะว่ายน้ำต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้น อย่างเช่นเมื่อต้องข้ามแม่น้ำ ลิงจมูกยาวให้กำเนิดลูกเพียงครั้งละหนึ่งตัว โดยมีระยะเวลาตั้งท้องประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก วัน ตามปกติพวกมันจะออกลูกตอนกลางคืน ตัวเมียจะช่วยดูแลลูกน้อยของกันและกัน ลูกอ่อนจะอยู่ใกล้ชิดกับแม่ประมาณหนึ่งปี หรือจนกว่าแม่จะออกลูกตัวใหม่ ที่อุทยานแห่งชาติบาโก ยังมีสัตว์เลื้อยคลานจำนวนมาก ที่พบมากที่สุดก็คือ ตะกวดน้ำ มันมีลายจุดสีเทาและความยาวได้ถึงสองเมตร ตะกวดตัวอ่อนจะมีลายจุดสีเหลืองแกมเขียว และมักถูกพบเห็นได้ง่าย พวกมันเป็นนักว่ายน้ำที่แข็งแรง และดำน้ำได้เป็นเวลานานทีเดียว ตะกวดเป็นผู้เก็บกวาดซาก โดยการกินซากสัตว์ และบางครั้งก็กินสัตว์ที่ยังมีชีวิต พวกมันมักถูกพบได้ใกล้แหล่งที่พักอาศัย หรือใกล้ๆสะพานเทียบเรือ เพื่อหาซากสัตว์เป็นอาหาร เราอาจพบร่องรอยของมันได้ตามชายหาดของอุทยาน อุทยานแห่งชาติอีกแห่งหนึ่งที่ควรค่าแก่การใส่ใจคือ หุบเขาดานัมในรัฐซาบา ซึ่งอยู่ไปทางตะวันตกของลาฮัดดาตู เมืองใหญ่ที่สุดอันดับสี่ของซาบาประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ประกอบด้วยป่าฝนที่ยังบริสุทธิ์ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย เฮกตาร์ และมีขนาดเท่า สามในสี่ ของประเทศสิงคโปร์ มันเป็นป่าที่ลุ่มเขตร้อนที่เขียวชอุ่ม และด้วยความอุดมในพฤกษชาติและพันธุ์สัตว์ พื้นที่นี้เป็นที่รู้จักกันในนาม เขตสงวนหุบเขาดานัม มันคือหนึ่งในสิ่งเกื้อหนุนให้มาเลเซียเป็นปอดสีเขียวของโลกเรา หุบเขาดานัมให้ประสบการณ์ด้านนิเวศวิทยาแก่ผู้มาเยือนด้วยป่าและความอัศจรรย์ของป่าเขตร้อนโบราณ ป่าร้อนชื้นนี้หนาแน่นไปด้วยไม้เขตร้อนที่สูงตระหง่าน พันไม้แปลกๆ และพืชกาฝากระยงระยาง จนถึงปัจจุบัน ความรู้ทางด้านพฤกษชาติที่ได้มาจากเขตดานัมมีมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย สายพันธุ์ หุบเขาดานัมตั้งอยู่บริเวณตอนบนของแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดอันดับสองของซาบา แม่น้ำซีกามา และแควย่อยของมันนั่นเอง มันเป็นเนินเขาแต่ไม่ถึงกับเป็นภูเขา เขตสงวนหุบเขาดานัมและป่าซุงที่อยู่รายรอบเป็นที่อยู่อาศัยที่สำคัญของอุรังอุตัง อุรังอุตังที่กินใบไม้เหล่านี้เป็นสัตว์ฉลาดแต่รักสันโดษกว่าลิงชนิดอื่นๆ หุบเขาดานัมเป็นแหล่งค้นคว้าวิจัยที่สำคัญด้านวิทยาศาสตร์และการศึกษา โครงการวิจัยแต่ละโครงการมีความเป็นศาสตร์ด้านระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมรวมอยู่ด้วยมากมาย ซึ่งมักศึกษาภายในขอบข่ายกว้างๆว่าด้วยเรื่องเกี่ยวข้องกับมนุษย์และสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของป่าฝนในระยะยาว ชาติพันธุ์วิทยา และระบบของน้ำบนโลก
ด้านนำมอบโอกาสพิเศษให้เราครับ ได้ศึกษาชีวิตและความเป็นอยู่ของสายพันธุ์พืชและสัตว์ป่าเขตเมืองร้อนทำให้เราได้เห็นพฤติกรรมและความเป็นอยู่ที่น่าทึ่ง เราสามารถตรวจระดับน้ำท่วมล้นบริเวณริมฝั่งแม่น้ำมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว จนเราสามารถจดบันทึกความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ ทำให้เราได้รู้ความเป็นไปในอดีตของพื้นที่แถบนี้ เราได้เกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้นต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติเพื่อใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติแบบพอเพียงได้ไม่อย่างนั้นการใช้ชีวิตของพวกเราในอนาคตต่อไป อีกจากสักสิบ ยี่สิบ สามสิบปีหรือว่าห้าสิบปีข้างหน้าหรืออีกร้อยปี เราคงจะต้องใช้เงินกันมหาศาลทีเดียวครับ เพื่อที่จะ ชดใช้ต่อความผิดที่เราก่อไว้ในปัจจุบันนี้ ดังนั้น การได้ตรวจวัด ได้รู้ระดับน้ำในตอนนี้ มันจะทำให้ เราควบคุมการท่วมของน้ำได้เป็นอย่างดี ถ้าเรารู้กระแสของมัน ว่า มันไปมาได้ยังไง เราก็จะสามารถควบคุมน้ำท่วมได้ โดย หันเหกระแสน้ำไปในทิศทางอื่น เราหยุดกระแสน้ำไม่ได้ครับ เพิ่มมันขึ้นมาเองไม่ได้ มันจะต้องไหลไปตามระบบของมัน เราชะลอให้มันช้าลงได้โดยที่ เรามีการสร้างเขื่อนหรือว่าสร้างฝายชะลอน้ำ ถ้าหากว่าเราสร้างเขื่อนเก็บน้ำเอาไว้ ถ้าเราเก็บพักน้ำเอาไว้ก่อน ไม่ให้มันไหลเรื่อยทิ้งหายไปตามระบบ เราเก็บมันไว้ก่อนครับแล้วก็จึงนำออกมาใช้ในยามที่ต้องการมันก็ทำให้ เรามีน้ำใช้ได้ตลอดเวลา มันยากนะครับแต่ว่ามันจะเป็นประโยชน์มาก
ผู้นำที่ทำการศึกษาโครงการวิจัยหลายๆโครงการที่หุบเขาดานำคือโครงการเพื่อการวิจัยป่าฝนของเอเชียอาคเนย์ ตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เพื่อตอบสนองจิตสำนึกที่มีต่ออนาคตของป่าฝนของเอเชียอาคเนย์และเพื่อสร้างความมั่นใจว่าด้วยการทำความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์กับระบบป่าฝนเขตร้อน ระบบนิเวศและการขับเคลื่อนของมันจะก่อให้เกิดความร่วมมืออย่างมากในการรักษาและอนุรักษ์โครงการที่ดำเนินการดังกล่าว คือการศึกษาและวิจัยถิ่นที่อยู่และพฤติกรรมของสัตว์ป่าในป่าดานัม ระเบียบวิธีวิจัยที่ใช้ในการศึกษานี้คือการติดตั้งกล้องส่งสัญญาณทางไกลไปทั่วบริเวณ กล้องส่งสัญญาณที่มีความคงทนจะบันทึกกิจกรรมของสัตว์ป่าซึ่งจะถูกเก็บไปหลังสัปดาห์ที่หก ภาพที่ถ่ายได้จากกล้องจะถูกนำไปตรวจสอบ เป้าหมายของโครงการวิจัยคือทำความเข้าใจกับปัจจัยที่มีส่วนกระทบต่อการขับเคลื่อนทางชาติพันธุ์วิทยาในระบบนิเวศของป่าเขตร้อน
ผมว่าการที่มาเลเซียและซาบามีโครงการนี้ขึ้นมา มันเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เพราะว่าจะทำให้ที่นี่เป็นโครงการนำร่อง ให้เป็นตัวอย่างสำหรับพื้นที่อื่นๆในเอเชียที่จะนำไปทำประโยชน์ได้สำหรับบริเวณที่มีภูมิอากาศแถบร้อนชื้น แบบอย่างที่มาเลเซียนี่ เพื่อใช้ประโยชน์จากพื้นที่ป่าร้อนชื้น เพื่อพืชผลที่จะสามารถเจริญเติบโตได้อย่างอุดมสมบูรณ์ และก็ยังเป็นการอนุรักษ์ไปในเวลาเดียวกันด้วย
หุบเขาดานัมและพื้นที่ป่าสงวนขนาดใหญ่อีกหลายแห่งรวมทั้งมาริอูเบซิน และเขตสงวนหุบผาอิมบักในซาบาต่างได้รับการยกเว้นสัมปทานป่าไม้ขนาดใหญ่กว่า หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตร ซึ่งดำเนินการโดยมูลนิธิซาบา เขตสงวนหุบเขาดานัมเป็นป่าสงวนในระดับที่หนึ่งและห้ามการตัดไม้โดยสิ้นเชิงนอกจากการศึกษาในเชิงลึกที่ยังคงดำเนินต่อไปแล้วป่ายังมีที่ว่างสำหรับนักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติให้มาชื่นชมความงามของมันห้องพักป่าฝนบอร์เนียวข้างๆแม่น้ำดานัมเป็นที่พักระดับมาตรฐานนานาชาติต่างจากจุดหมายของนักท่องเที่ยวดาดดื่นทั่วไปห้องพักอาศัยนี้จุได้มากที่สุดถึงหกสิบคน
วิเศษมากเลยครับ ผมได้เห็นสัตว์ป่ามากมาย อากาศร้อนหน่อยครับ ผมนี่เหงื่อออกเลย แต่ก็สนุกมากครับ ผมได้เห็นลิงอุลังอุตังมีนกเยอะด้วยครับ ดีมากเลย ผมเคยแต่ไปเที่ยวในยุโรปนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่มาเลเซีย ผมได้เห็นสัตว์เยอะแยะมากมาย ทำไมถึงเลือกมาที่นี่ครับ เพราะว่าป่าที่ดานัมเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์มากเลยครับ เราไม่มีป่าแบบนี้ในยุโรปที่ผมอยู่หรอกครับ
และเมื่อข้ามทะเลจีนใต้ไปยังคาบสมุทรมาเลเซีย พื้นที่ขนาดใหญ่ซึ่งยังคงความเป็นป่าบริสุทธิ์อยู่มากก็กินเนื้อที่กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร ในป่ารอยัลเบลุม เป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดอันดับสองในคาบสมุทรมาเลเซีย รองจากทามันเนการา ที่มีขนาด สี่พันสามร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร ป่ารอยัลเบลุม ตั้งอยู่ในเปรัก และถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือเขตเบลุมตอนบน ซึ่งยาวเหยียดไปถึงชายแดนไทยมาเลเซีย และเขตเบลุมตอนล่าง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นทะเลสาบทิเมงกอร์ รัฐเปรักตัดสินใจสงวนเบลุมและป่าทิเมงกอร์ไว้ในฐานะแหล่งวิจัยธรรมชาติถาวร เขตป่ารอยัลเบลุมมีขนาดใหญ่กว่าเกาะสิงคโปร์ประมาณสี่เท่า มันเป็นที่จดจำไปทั่วโลกในฐานะพื้นที่สัตว์ปีก โดยองค์กร Birds Life International พื้นที่ทับซ้อนเบลุมที่เมงกอร์เป็นที่รู้จักในแผนพัฒนาประเทศว่าเป็นเขตเปราะบางทางธรรมชาติ ประจวบกับเป็นพื้นที่รองรับน้ำฝนที่สำคัญด้วย ด้วยความที่เหมือนกับฟองน้ำ ป่าจึงมีบทบาทสำคัญในการกักเก็บน้ำและเป็นแหล่งจ่ายน้ำให้แก่ทางรัฐ ป่านี้มีพันไม้ดอกกว่า สามพัน สายพันธุ์ รวมทั้งดอกรัฟเฟเชีย สาม สายพันธุ์ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีต้นมอสถึง หกสิบสอง สายพันธุ์ และต้นไม้ทรงปาล์มอีก หกสิบสี่ สายพันธุ์ ที่ยังคงอยู่มาตั้งแต่โบราณ ยังมีเห็ดป่าอีกจำนวนมากที่พบในป่ารอยัลเบลุม พืชป่าหลากสีสันที่มีเอกลักษณ์นี้ มักเป็นจุดสนใจของผู้รักธรรมชาติ และยังมีแมลงอีกมากมายหลากหลายชนิด ที่คืบคลานอยู่ท่ามกลางป่าที่เติบโตนี้ ด้วยบทบาทของผู้รักษาระบบนิเวศธรรมชาติอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ อุทยานรอยัลเบลุม ได้รับการจดจำในฐานะเขตวิจัยชาติพันธุ์วิทยา หน่วยงานจัดการอุทยานของรัฐ อนุญาตให้ทำกิจกรรมท่องเที่ยวไม่มากนัก ซึ่งจะช่วยให้นักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ มีโอกาสได้ค้นพบความงามของป่าเบลุม และในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อมในอุทยานให้ดีขึ้นด้วย
สำนึกในการอนุรักษ์ระบบนิเวศของพวกเราทุกวันนี้ อยู่ในระดับที่ต่ำมากเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ พวกเราจะต้องช่วยกันรักษาป่าไม้เอาไว้ ไม่ใช่เพื่อมนุษย์นะครับ แต่ว่าเพื่อสัตว์ป่า เพื่อพืชพันธุ์ไม้ต่างๆในธรรมชาติจะได้ มีแหล่งที่อยู่อาศัย เพื่อให้ธรรมชาติของเรายังคงมีอยู่ต่อไป
อุทยานแห่งชาติในมาเลเซียคือบ้านของคนพื้นเมืองหลายเผ่า เผ่าจาไห่และเผ่าทีเมียเป็นชนเผ่าหลักที่พบในป่า ชาวเผ่าจาไห่มักจะเตี้ยกว่า มีผิวสีคล้ำกว่า และผมหยิกกว่าชาวเผ่าทีเมีย เผ่าจาไห่นิยมใช้ชีวิตกึ่งเร่ร่อน ในขณะที่เผ่าทีเมียชอบที่จะอยู่เป็นหลักแหล่ง บรรพบุรุษของเผ่าจาไห่เป็นชนเร่ร่อน และจะอาศัยอยู่จนกว่าอาหารในที่นั้นจะหมดไปแล้วจึงย้ายที่ใหม่ ทุกวันนี้ชาวจาไฮอาศัยอยู่ในผืนดินที่รัฐบาลจัดไว้ให้ แต่ก็ยังคงมีบางครอบครัวที่ออกไปตั้งหมู่บ้านของตนนอกเขตที่จัดสรรไว้ ทะเลสาบที่เมงกอที่ล้อมป่ารอยัลเบลุมเป็นเหมือนสระน้ำธรรมชาติให้เด็กๆชาวจาไฮได้ว่ายน้ำเล่นในวันที่อากาศร้อน เรามักพบพวกเขากระโดดน้ำเล่นในทะเลสาบ ผู้มาเยือนจะพบกับชาวจาไฮและบางคนถูกว่าจ้างให้ทำหน้าที่มัคคุเทศก์และลูกหาบในกิจกรรมท่องเที่ยว อาหารหลักของพวกเขาคือสาคูจากมันสำปะหลัง ซึ่งพวกเขาปลูกกันเองรอบหมู่บ้าน พวกเขาเก็บผลไม้จากป่า ออกล่าสัตว์เล็กๆ และหาปลา ชาวจาไฮย้ายถิ่นกันน้อยกว่าในอดีต เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย จากการทำไร่เลื่อนลอยไปสู่การทำเกษตรกรรมกึ่งถาวร ที่ตั้งรกรากของชาวจาไฮมักจะอยู่ในพื้นที่ซึ่งอุดมไปด้วยไม้หวายและไม้ไผ่ เนื่องจากพืชเหล่านี้เป็นพืชสารพัดประโยชน์ในชีวิตประจำวันของพวกเขา ผู้ไปเยือนชนเผ่าจาไฮมักได้รับการต้อนรับ แต่ขอให้ระวังอย่าไปรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของพวกเขา แม้ที่พักอาศัยของพวกเขาจะดูโปร่งตา แต่สำหรับพวกเขา มันก็คือบ้านดีๆนี่เอง
Iru kok kamu weh.
การจัดการกับอุทยานขนาดใหญ่อย่างอุทยานรอยัลเบลุมไม่ใช่งานธรรมดา สำหรับลิเลีย ไอนุดดิน ซึ่งเป็นผู้อำนวยการอุทยานแห่งรัฐเปรัก งานสงวนและรักษาอุทยานคือความใฝ่ฝันของเธอ แต่ละสัปดาห์ เธอจะเดินทางประมาณสามเที่ยวเข้าป่าในรอยัลเบลุมเพื่อตรวจสอบและสังเกตการณ์ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่ามาตรการอนุรักษ์ยังคงมีอยู่และได้รับการตรวจสอบ ลีเนีย ไอดุดดินมีความภูมิใจในงานของเธอ และรู้สึกว่าอุทยานแห่งชาติคือมรดกทางธรรมชาติของมวลมนุษย์ และควรจะพุ่งเป้าการรณรงค์ให้ตระหนักถึงการอนุรักษ์และรักษาอุทยานไปยังสาธารณชนให้มากขึ้น สัตว์ป่าและพันธุ์พืชของป่านี้คือขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ซึ่งต้องรักษาไว้ให้เป็นอย่างที่มันเป็น และต้องไม่ให้มันสูญเสียหรือเสียหายจากความเจริญของมนุษย์
เรามีวิธีการที่จะบริหารจัดการกับอุทยานของเราให้มากที่สุดค่ะ เพื่อการสงวนพันธุ์สัตว์ และพืชพันธุ์ต่างๆ เรามีกิจกรรมมากมาย เพราะว่าในป่าแถบนี้ เรามีพืชพันธุ์และสัตว์ป่า เฉพาะสำหรับพื้นที่ของเราที่จำเป็นจะต้องสงวนพันธุ์พวกมันให้ดีที่สุด เพราะว่าฉันได้รับหน้าที่มอบหมายให้ดูแลที่นี่ค่ะ ฉันหวังว่าในอีกร้อยปีข้างหน้า เรายังสามารถที่จะให้ประโยชน์ และก็ให้ความเพลิดเพลิน แก่ผู้ที่มาเยี่ยมชมอุทยานของเราต่อไปได้
อุทยานป่าฝนธรรมชาติมีบทบาทมากมาย มันเป็นที่พักพิงของสายพันธุ์ที่หลากหลาย และสมบูรณ์ด้วยระบบนิเวศของป่า แหล่งกักเก็บน้ำตามธรรมชาติมีบทบาทในการรักษาสภาพภูมิอากาศ ป่าฝนเก่าแก่อายุ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีของมาเลเซีย คือมรดกที่ควรอนุรักษ์ และความท้าทายจากนี้ไป คือการปกป้องและสงวนทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของเรา สัตว์ป่าและป่าที่ให้อากาศแก่เรา และแก่ประเทศนี้ ให้ดำรงอยู่ต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ด้วยความร่วมมือกับประเทศอาเซียนอื่นๆ มาเลเซียต้องก้าวไปข้างหน้าและส่งมอบประเด็นปัญหานี้ต่อไป ก่อนที่ความเสียหายนั้นจะแก้ไขไม่ได้ แผ่นดินที่เราอาศัยอยู่สมควรได้รับการเคารพและการดูแล จิตสำนึกที่มากขึ้น และข้อมูลด้านมาตรการการอนุรักษ์ควรถูกนำมาปฏิบัติ การอนุรักษ์คือทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเราทุกคนต้องมีจิตสำนึก เพื่อวันนี้ และวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิม